การบริษัท YLG Bullion International ครับ สวัสดีครับคุณพวรรณครับ
สวัสดีค่ะคุณไพศาลและคุณสิทธิพันธ์ค่ะ
ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับทองคำครับ
เนี่ยทองคำก็หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ย่ำอยู่แถว 1,700 กับ 1,730 แล้วก็สัปดาห์นี้ดิฉันก็เชื่อว่าคงจะไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่จนกว่าเราจะเห็นความชัดเจนของตลาดที่ดิฉันเคยเกริ่นไว้ว่าหลักๆเนี่ยตอนนี้ต้องดูว่าทางซีกอเมริกาเนี่ย fiscal cliff จะสามารถเคลียร์ได้ไหม เพราะว่าจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งระหว่างนาย ประธานาธิบดีโอบามากับ สภาคองเกรสเนี่ยวันที่ 23 เพื่อจะหาความชัดเจนของตัวนี้ แล้วก็สำหรับทางซีกยุโรปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางกรีก ไม่ว่าจะเป็นทาง หนี้สาธารณะของกรีก หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Union Bank เนี่ยสัปดาห์นี้มีการประชุมค่อนข้างเยอะไม่ตั้งแต่วันอังคารมีการประชุมทั้งวันนะคะ ส่วนวันพฤหัสกับวันศุกร์ก็ยังตกกันทางเรื่องนี้อยู่ EU Summit เพราะฉะนั้นทั้ง3เรื่องทั้ง2เรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องการความชัดเจนก่อนที่จะเห็น
ครับ
ความชัดเจนในทองคำคงจะย่ำอยู่กับที่หรือว่าขับเคลื่อนไปตามปัจจัยทางเทคนิคค่ะ
อือฮึแต่เช้านี้ดูเหมือนตลาดในอิเล็กทรอนิกส์นี้ทองคำปรับขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับมีปัจจัยอะไรเข้ามาหนุนครับ
เนื่อง จาก มันย่อลงมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงแถว
ครับ
1,710 ก็มีแรงซื้อขับเคลื่อนขึ้นมา
อืม
ดูค่ะว่ากรอบของสัปดาห์นี้เนี่ย ที่ 1,730 เนี่ยสามารถผ่านขึ้นไปได้ไหม ถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ย step ต่อไปคือ 1,750 ซึ่ง ใน 4 อาทิตย์ที่ผ่านมา 1,750 ก็ยังไม่ได้สามารถผ่านไปได้ ส่วนแนวรับเนี่ยเราให้ที่ 1,700 เป็นรับแรกแล้ว 1,680 เป็นรับที่ 2 ค่ะ
ครับแต่ดูแล้ว1,700นี่น่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งมากใช่ไหม
ค่อนข้างแข็งแกร่งเพราะว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลไม่ว่าจะเป็นทั้งซีกจีนแล้วก็ทางอินเดียเนี่ยเป็นเทศกาลการซื้อทองกัน
อืม
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ย่อลงมาระดับ 1,710 หรือ 1,705 ก็จะมีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ครับคราวนี้ดูแล้วถ้าจะ rebound ขึ้นไปเนี่ยจะมีแนวต้านอยู่ที่ระดับประมาณเท่าไหร่นะ
ต้องผ่าน 1,730 ขึ้นได้ก่อนถึง
ในเฉพาะหน้าเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะถึงจะมีโอกาสที่จะดูว่ามีความเป็นไปได้ที่จะปรับตัวขึ้นสอง
อืม
อือฮึ
เป็นจุดใหญ่เลยคือ 1,730 กับ 1,750 หลักๆคงจะต้องดูข่าวอะค่ะ เพราะว่า
ครับ
ทางปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยตอนนี้เริ่ม support เข้ามาแล้วมีการปรับตัวขึ้นมาหลังจากย่อไปสุดแล้ว แต่ต้องดูว่าข่าวเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนขึ้นไปได้ไหม
ครับ
ครับข่าวที่จะกระทบแรงๆนี่คือตัวไหนครับ
น่าจะเป็นข่าวกรีกนะคะเพราะว่า
ข่าวกรีก
อ๋อทางฝั่งยุโรปนะฮะ
ค่ะนักลงทุนก็จับตามองอะค่ะว่าจะสามารถกู้หนี้ยอดต่อครั้งต่อไปได้ไหมถึงแม้ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยกรีกสามารถระดมทุนซื้อบอนด์เข้ามาได้เนี่ยประมาณ 5,000 ล้านยูโรก็จริงแต่ก็ยัง ไม่ชัดเจนเพราะว่ายังกรีกยังต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้จะต้อง มี commitment กับทางIMF หรือ ยูโรโซนว่า
อือฮึ
ต้องปรับGDP จากที่ตัดเนี่ย 190% ของ GDP เนี่ยให้เหลือ 120 ในระยะเวลา 3-4 ปีเนี่ย
ครับ
ต้องมีนโยบายยังไงเพราะฉะนั้น
อือฮึ
3-4 วันที่กำลังจะถึงเนี่ยอาจจะมีการถกเรื่องนี้เป็นหลักอะค่ะ
ครับถ้ากรีซโอเค
อืม
ราคาทองเป็นยังไงหรือถ้ากรีซไม่โอเคราคาทองเป็นยังไงครับ
ก็มีโอกาส ขึ้นนะคะแต่ความแปลกอย่างหนึ่งคือ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยทองคำจะ จับไปตามสินทรัพย์อื่นๆไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็น ยูโรหรือว่าถ้าไม่เกาะยูโรก็จะเกาะน้ำมันหรือไม่ก็จะโดดมาเกาะทาง US ดอลลาร์แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสวนทางโดยสิ้นเชิงทุก asset เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าสัปดาห์นี้ต้องมองความชัดเจนว่ามีข่าวอะไรเป็นข่าวใหญ่และเป็นข่าวดีจริงๆอันนี้เป็นข่าวที่หนึ่งและสองก็ลงทุนกันตามกรอบของปัจจัยเทคนิคน่าจะมีปลอดภัยกว่า
อืม ครับ
ครับ
ของสหรัฐก็จะมีตัวเลข ภาคอสังหาริมทรัพย์มีดัชนี PMI ตัวเลขภาคแรงงานใช่ไหมครับสัปดาห์นี้
ตัวที่เป็นไฮไลท์ของทางซีกอเมริกาน่าจะเป็นวันอังคารประธานเฟดจะมีแถลงนโยบาย
อ๋อฮะใช่
เศรษฐกิจนะคะประมาณเที่ยงคืนนะคะส่วน
อืมอืม
ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยเราก็เห็นกันมาแล้วว่าวันศุกร์เนี่ยมีการพลิกโผกันค่อนข้างรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยอาจจะทำให้ทองคำแกว่งแต่ทิศทางของทองคำเนี่ยคงต้องจับตามองต่อไปค่ะ
ครับ
ว่าศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยเยอะทองคำจะปรับตัวขึ้นแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยกลับดิ่งลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจัยพื้นฐานเรามองว่ายังไม่สำคัญเข้ากับปัจจัยหลักๆที่จับตามอง 3-4 เรื่องค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพวรรณนะครับ
ครับ ราคาทองคำแท่งที่